เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรืองานย่าโม ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดทูนวีรกรรมของท้าวสุรนารี และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวโคราชไฮไลท์ของงานปีนี้คือการรำบวงสรวงโดยสตรีชาวโคราช เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คน เพื่อรำลึกถึงคุณย่าโม พร้อมการแสดงพลุสี่มุมเมือง และโดรนแปลอักษรกว่า ห้าร้อย ลำในชุด วีรสตรีหญิงกล้า สู่มหานครแห่งอีสาน สร้างความประทับใจให้ผู้เข้าร่วมงานอย่างล้นหลาม ท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโม เป็นวีรสตรีผู้กอบกู้เมืองนครราชสีมา จากกองทัพเจ้าอนุวงศ์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า และได้รับการสถาปนาเป็นท้าวสุรนารี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จังหวัดนครราชสีมาจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb